Five, four, three, two, one, go.
กองเชียร์สิลูก กองเชียร์นี่ลุ้นใจจะขาดอยู่แล้ว ช่วยยังไม่หันมามองเลยอ่ะสองคนอันนี้เหลือสองไข่แล้วนะคะตอนนี้ ไข่เจียวกับไข่ดาว แล้วเดี๋ยวมีใครชื่อไข่ตุ๋นไหมคะ ขึ้นมาเดี๋ยวให้เลย <laughs> อ่ะไข่เจียวไข่ดาวสลับกันไปมานะลูกนะ ใครคิดไม่ออกนับ1 ถึง 5คนนั้นตกรอบไปนะ โอเคนะ เข้าใจกติกาถือไมค์เองเลยลูก พูดเสร็จส่งให้เพื่อนนะ ใครตันภายใน 5 นาที ป้าตัดลงเลยนะ โอเคนะ โอเค ผลไม้สีแดงของเราคือ
แตงโมครับ
แตงโม
แก้วมังกร
เอาละหนึ่ง
เงาะครับ เบอร์รี่
ฮะเบอร์รี่แดงไหมคะ แดงเนาะแดงหมดอะข้างล่าง <laughs> อ่ะต่อไป นับหนึ่งนับสองนับสามนับสี่นับห้า <laughs> โอเคองุ่นนะลูกป้าใจจะขาดอยู่แล้วข้างล่างองุ่นองุ่นไม่ฟังเลยอ่ะโอเค ไม่เป็นไรให้ทั้งสองคนเลยดีกว่านะคะมอบให้เลย น่ารักมากๆเลยทีเดียวองุ่นก็แดงเบอร์รี่ก็แดงล่าสุดแดงหมดนะคะ ข้างล่างนี่แดงหมดเลยตอนนี้องุ่นเขียวองุ่นแดงมาหมดเลย ขอบพระคุณมากๆมอบให้เลยค่ะลูก ขอบคุณนะมาสร้างสีสันด้วยกันนะคะสองไข่นะลูกนะ ขอบคุณครับไข่เจียวกับไข่ดาวน่ารักจังเลยเนาะมีไข่ตุ๋นไข่ต้มไข่พะโล้ได้หมดเลย คุณแม่น่าจะมีลูกสัก7คนจะได้ครบทุกไข่ไข่ทรงเครื่องไข่ลูกเขยนะคะ น่ารักมากนะคะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสีสันในวันนี้ที่เรามอบให้สำหรับทุกๆท่านนั่นเองนะคะ นี่คือของรางวัลยังมีอีก8โอ้โห ถ้าเราเล่นแบบนี้เดี๋ยวเรารอตอนนี้เราคือถ้า สองทุ่มครึ่ง บอกเลยนะคะทางล่างบอกเลยนะลงได้แล้วนะ <laughs> ขอเชิญกลับไปลงได้แล้วอะไรอย่างเราจะขออนุญาตแจกรางวัลต่อแจกรางวัลเอายังไงดีเราจะเล่นสีกันก็ดีกว่าเนาะ ใครมีสีอะไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะ จะได้แบบง่ายๆเลยแจกให้กันง่ายๆเลยทีเดียวนะคะเอาอย่างนี้ เมื่อกี้ถามว่าใครซื้อของภายในนี้บ้างแล้ว มีคนช้อปปิ้งของดีของลำปางบ้างแล้วหรือยังคะ ไม่จำกัดว่าเป็นอะไรนะผ้าก็ได้ ของใช้อะค่ะที่เป็นของใช้ที่ไม่ใช่ของกินน่ะมีไหมมีใครซื้อผ้าถุงไหมคะมีใครซื้อเสื้อพื้นเมืองไหม ถือว่าเป็นของแถมแทนคำขอบคุณที่ท่านมาช้อปปิ้งกระจายเงินเป็นเศรษฐกิจให้กับคนลำปางของเรามีไหมคะมีคือของฝากของฝากมีใครซื้อข้าวแตนมาบ้างคะ มีใครซื้อข้าวแตนมาบ้าง มีใครซื้อน้ำส้มเกี้ยงมาบ้างคะ ไม่มีเลยเหรอที่นั่งนี้ทุกท่านไม่ได้ใช้ตังค์เลยใช่ไหมคะนั่งอยู่ตอนนี้ใช้หรือยัง <laughs> ใช้หรือยังอันนั้นน้ำอะไรคะ น้ำเปล่า มีน้ำส้มเกี้ยงไหมของดีเมืองเถินของเราอ่ะใครซื้อส้มเกี้ยงมาบ้าง มีโอ้โหน้องคนข้างหน้าซื้อทุกตลอดเลยไม่มีใครช้อปปิ้งข้าวแต่นก็ไม่มีเลยเหรอคะ ของดีของลำปางมีอะไรอีกบ้างกะละแมมีใครซื้อกะละแมบ้าง มีมีไหม ไม่มีอ่ะตัวเองไม่ได้ซื้อแน่นอนในโชว์หน่อยมีไหม ผ้าถุงมีไหมผ้าถุงไม่มีเสื้อพื้นเมืองก็ไม่ได้ซื้อสรุปเรามาดูพี่เอ็ดดี้ฟรีๆนะ <laughs> แบบไม่เสียอะไรเลยเพราะเราอยากให้ดูฟรีอยู่แล้วอันเนี้ยเป็นกำไรเนาะแต่เราอยากจะให้ทุกท่านได้ช่วยกันในการที่จะมีของฝากของคนลำปางของเรากลับบ้านไปด้วยนั่นเองนะคะเมื่อกี้ถามแล้วว่าใครมาจากต่างจังหวัดบ้างมีใครมาจากต่างอำเภอบ้างคะอำเภอที่ไกลที่สุดของลำปางตอนนี้มองว่าเป็นอำเภออะไรคะ เถิน งาววังเหนือมีใครอยู่3อำเภอนี้มารับแก้วไปเลยค่ะ ใครอยู่เถิน งาว วังเหนือมาเลยค่ะมาเลยมาขออนุญาตขึ้นบนเวทีโชว์ตัวหน่อยค่ะเพราะว่าเรามาไกลค่ะ <laughs> วันนี้เถินงาว และก็วังเหนือ100 กว่าโลขึ้นไกลจริงนะคะสุดสายใต้คิดดูว่าลำปางของเรายาวไม่ยาวเนาะพี่ตูนบอดี้สแลมวิ่งตั้งแต่แม่พิงกว่าจะออกงาวใช้เวลากี่วันนะยาวมากเลยนะผ่านทุกอำเภอเลยอ่ะเชิญเลยค่ะ มาเอาแก้วมาแจกเลยครับผมมาเลยค่ะทีมงานตัวเล็กตัวเล็กจากอำเภออะไรคะ งาวค่ะคุณพี่เถินค่ะนี่เป็นวังเหนือ เถินมาถาสามเถินไปเลยวังเหนืออยู่ไหนคะวังเหนือมีไหมเอ่ยเชิญมอบเลยค่ะ ขอบพระคุณนะคะเราขออนุญาตแจกรางวัลไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงช่วงเวลานะคะที่พี่เอ็ดดี้ทำการแสดงขอบพระคุณค่ะ เนี่ยแจกง่ายจะตายเห็นไหมอยากจะแจกเรียกขึ้นมาเอาเลยค่ะเรียกขึ้นมาถ่ายรูปเลยมาเอาไปเลยง่ายๆอยู่เถอะเมื่อกี้ยังขาดวังเหนือนะมีใครอยู่วังเหนือไหมคะมีไหมเอ่ยเพราะเมื่อกี้มีสองเถินมีเถินมาสองคน <laughs> น่ารักมากภาษาเถินจะเป็นภาษาที่น่ารักนะคะฟังแล้วเขาเรียกว่าละมุนหูมากๆแล้วเป็นเอกลักษณ์มากๆฟังแล้วก็รู้เลยว่าเป็นคนเถินนั่นเองข้างนอกใครที่รอชมพี่เอ็ดดี้นะคะใกล้จะถึงเวลาแล้ว สองทุ่มครึ่ง เป๊ะเลยพี่เอ็ดดี้เริ่มเลยเวทีด้านหน้านี่จริงๆโต๊ะที่เรามาแค่นี้นะคะแต่เห็นแม่ๆมานั่งรอตั้งแต่5 โมงเราก็เลยเคลียร์ตรงนี้ให้ ลำมงเอาเต็มตีเลยนะเจ้าใครรู้จักเพลงใหม่พี่เอ็ดดี้ตลาดแตกบ้างคะถ้าใครฟังอสมทลำปางต้องรู้จักแน่นอน รู้จักมาเอาของรางวัลบนเวทีเลยค่ะเพลงอะไรคะบอกให้เจ้าตัวชื่นใจหน่อยแล้วบอกเจ้าตัวด้วยว่าที่อสมทเปิดให้เขาด้วย <laughs> มาเพลงอะไรคะ เพลงอะไร ขึ้นมาเลยมาขึ้นมาเลยขอเพลงขออันเดียวเลยใหม่ล่าสุดออกใหม่ๆเลย ใครรู้ยกมือแล้วมาเลยค่ะ คุณพี่ต้องรู้แน่นอนวัยนี้รู้แน่นอนคุณพี่เสื้อแดงนี่รู้ใช่ไหมคะ อ๋อลุกย้ายที่นั่งให้มาอยู่ข้างหน้า <laughs> รู้เหรอลูกอ่ะมาเลยโอ้โหไม่ยอมนะน้องไข่ไม่ยอมนะ ไข่อะไรนะเนี่ย ไข่เจียว <laughs> ลืมงงสับสนระหว่างไข่ดาวกับไข่เจียวไข่เจียวมาจากไหนลูกถามนิดนึงขึ้นมารอบสองละ
มาจากบ้านแม่กุ
แม่กงอ๋อแม่กงอำเภอเมืองนะของเรานี่เองอันนี้ตั้งใจมาทำอะไรครับที่นี่ มาดูศิลปินมารอพี่เอ็ดดี้โดยเฉพาะเลยเพราะฉะนั้นแสดงว่าชอบมากเพลงใหม่ล่าสุดของพี่เอ็ดดี้ตลาดแตกคือเพลง
ตัวตึงขี้เมา
ตัวตึงขี้เมาใช่เหรอ ไม่ใช่มันมาถูกทางแล้วแสดงว่าพ่อที่บอกมาผิด ไม่ใช่ชื่อเพลงนี้ มีไหมใครอยากช่วยใครอยากช่วยน้องไข่ เจียว <laughs> ใครอยากช่วยน้องไข่เจียวมันมาทางนี้แล้วเมื่อกี้ใครบอกหนูมาว่าตัวตึงขี้เมาใครบอก พ่อ แม่อ่ะร้องว่ายังไงอ่ะถ้าร้องได้สักท่อนหนึ่งพี่ให้เลยอ่ะอาจจะจำชื่อเพลงผิดแต่เนื้อร้องถ้ามันถูกก็โอเค
ขี้เมาก็รักแต่
มันไม่ใช่ชื่อเพลงขี้เหล้าตัวตึงนะคะเพลงนี้ <laughs> ใครบ่ฮักก็แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ ลองพูดสิ ถึงเมาก็ฮักแต่
ถึงเมาก็ฮักแต่
ขี้เหล้าก็ฮักแต่
ขี้เราก็มักแต่
ถึงใครบ่ฮักแต่ก็แล้วแต่แล้วแต่
ใครมาฮักแต่แล้วแต่แล้วแต่
<laughs> อันนี้มั่วทั้งคู่เลยนะ <laughs> พี่เอ็ดดี้อยู่ข้างหลังนี่ปาดเหงื่อเลยนะเครียดร้องไม่ถูกสักคนเลย <laughs> เพลงนี้ชื่อ ตอบได้ยังบอกขึ้นเมาหอ อ๋อบ่ได้จ้ะอ่ะให้มาให้น้องไข่เลยค่ะ แม่บอกว่ากรุณาเรียกให้เต็มด้วย อย่าเรียกแต่ไข่ ให้เรียกไข่เจียวด้วย <laughs> เพราะเรียกแต่ไข่แล้วมันเขินเนาะอ่ะน้องไข่เจียว ขอบพระคุณครับขี้เหล้าฮักแต่เนาะ แสดงว่าลองได้นะคะ มามีใครจะแบบว่าเมื่อกี้เนี่ยเราร้องกับน้องไข่เจียวไป เรารู้สึกว่าเราก็มั่วเหมือนกัน แต่ทำนองมันจะประมาณนี้ค่ะ พี่เอ็ดดี้ฟังแล้วรู้สึกยังไงคะเครียดไหม <laughs> ร้องไม่ถูกก็ถือว่าเป็นเพลงใหม่แล้วกันอ่ะใครร้องพี่เพลงพี่เอ็ดดี้ได้สักท่อนไหม มีใครร้องได้ไหมคะ คุณพี่โต๊ะหน้านี้ต้องได้แน่นอน ชอบเพลงไหนของพี่เอ็ดดี้ตลาดแตกเป็นพิเศษคะ คุณพี่เสื้อแดงคะชอบเพลงไหนของพี่เอ็ดดี้ตลาดแตกเป็นพิเศษคะ ถามคุณพี่เสื้อแดงอะค่ะ คุณพี่ชอบเพลงอะไรเป็นพิเศษคะ เพลงไอ้อย่างเจ้า อ๋อ เราจะลำมงได้กับเจ้า แล้วถ้าเขาร้องเพลงแล้วเขาจะลำมงได้กับเจ้า ได้นะคะเอาจังหวะว่าเนาะถ้ามันซ้ำแล้วเขาก็ลำมงได้เลยมามีใครร้องเพลงพี่เอ็ดดี้ได้ไหมคะ สักท่อนได้ไหมอ่ะ หน้าเวทีก็ได้อ่ะไม่ขึ้นมาบนก็ได้อ่ะหลายคนเขินไงไม่กล้าขึ้นมาบนอยู่ข้างหน้าก็ได้เอาสักท่อน สองทุ่มครึ่งเตือนเลยนะคะข้างล่างอ่ะบอกว่าหมดทำให้ทำสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ <laughs> สองทุ่มครึ่งเดี๋ยวพี่เอ็ดดี้จะขึ้นมาพบกับทุกท่านนั่นเองใครร้องเพลงพี่เอ็ดดี้ได้บ้างร้องให้พี่เขาชื่นใจหน่อยสิเขาแอบฟังอยู่ข้างหลังมาเลยมาเลยน้องอะไรนะคะ มินอาขึ้นมาบนเลยดีกว่าข้างล่างไม่พอสำหรับเธอตรงนั้นไม่พอสำหรับมินอามินอาขึ้นมาข้างบนร้องได้จริงๆหรอวัยเนี้ย ฟังพี่เอ็ดดี้ด้วยหรอ มันต้องรุ่นป้าหรือเปล่าลูกถึงจะฟังต้องรุ่นพี่เสื้อแดงหรือเปล่า <laughs> อ่ะน้องมีนามีเพลงอะไรที่ชอบเป็นพิเศษสำหรับพี่เอ็ดดี้
อ่ะเพลงแรกปอยหลงวังสแกงก่อนเลยค่ะ
อ่า
เพลงที่สองคือหนุ่มเกาหลี
อ่ามันใช่ของเขาสักเพลงใช่ไหม
แต่มัน
<laughs>
popular เพราะเขานะ
เขาเอามา cover แล้วมันดังอย่างนี้ป่ะ
แม่
จะร้องเพลงอะไรดีคะตอนนี้
แอลไปโลงบานวังสะแก
อ่า
งตู้ลงแดง
เดี๋ยวนี้ล่าสุดพี่เอ็ดดี้ให้อยู่หลังวันนะเจ้า
อ๋อ
มันมาใจเพลงเปิดมาให้อยู่หลังวันนะ
<laughs>
<laughs> อ่ะขอบพระคุณมากสำหรับความมีส่วนร่วมนะคะอ่ะมอบรางวัลเลยลูกแก้วแก้วอยู่ไหนอ่ะลงไปเลยรับเลยค่ะ
ค่ะ
รับได้เลยเลยกี่ใบคะ2 ใบแจกยังไงก็ไม่หมดนะคะถ้าปีเสื้อแดงเนี่ยมันลุกมาห้องมันตึ้งมาหมดวันนี้นะ ถ้าพี่เสื้อแดงไม่ลุกมาร้องเพลงพี่เอ็ดดี้ยังไงยังไงพี่เอ็ดดี้ก็จะไม่ขึ้นมาแสดงเพราะว่าให้ไป2 รอบละแต่กี้ล่องโดล่องเปิ่นกับพิษไปเรื่อยรอบที่2ก็เป็นว่าบัจใจ <laughs> รอบนี้มีใครไหม มีใครบอก เออ เพลงพี่เอ็ดดี้ได้ไหมคะ อ่ะ สักเพลงอะไรอย่างเงี้ย ขอบพระคุณมากๆ เลยทีเดียว วันนี้ใครตั้งใจมาดูพี่เอ็ดดี้ตลาดแตกโดยเฉพาะคะ มีไหม โอ้โห แก้วเหลือสองใบ แต่ตั้งใจมาเยอะเกินนะคะ ไม่รู้จะแจกยังไงเลย ตั้งใจมาเยอะจริงๆ ดู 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 เดี๋ยวสุดลูกหูลูกตาไปถึงฝั่งนู้นเลย เพราะช่วงนี้พี่เอ็ดดี้เขาดังมากเลยนะ ป๊อปปูล่ามากฮะ คุณพี่ตั้งใจมาใช่ไหม เพลงอะหยังก็ตี้เปิ้นฮ้องเป๋นภาษานั่นนะ ตี้ เพลงอะหยังอีแม่ อีแม่เจิญเลย ขึ้นมาข้างบนเลย มาแม่มา มาเฮามาอู้กั๋นเพ่ มันอู้กั๋นไก๋มาเพ่ เชิญเลยค่ะ มาเลย คุณพี่เสื้อแดง มาเลย หนูรู้ว่าคุณพี่มารอดูตั้งแต่ คือทีมงานยังไม่มา พี่เสื้อแดงมาแล้วนะคะ วันนี้เรามา <laughs> ขอบพระคุณมากๆ เลย ขอบพระคุณมากเลยทีเดียวนะคะ ที่มาร่วมสร้างสีสันกันในวันนี้ 2 ทุ่มครึ่งหรือยังคะ ครึ่งหรือยัง ครึ่งแล้ว หมดเวลา ไม่เตือนเลย ข้างหน้าไม่เตือนเลย บอกให้ทำสัญลักษณ์หมดเวลา แก้วสองใบนี่แจกไม่ได้ เดี๋ยวเราเอาทุบก่อน แล้วเศษเอาไปแจกกันเนาะ <laughs> มันจะได้ครบกู้คน ตอนนี้นะคะ หลายคนมารอพร้อมแล้วสำหรับพี่เอ็ดดี้ตลาดแตก พี่เอ็ดดี้ก็พร้อมแล้วเช่นกัน ขอเสียงดังๆ เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่เอ็ดดี้ตลาดแตกหน่อยค่ะ
สุขสันต์หรรษา รถไฟรถม้านครลำปางประจำปี 2568 กราบขอบพระคุณสำหรับท่านผู้ใหญ่ที่เคารพ ขอบคุณพี่ป้าน้าอาจังหวัดลำปางแห่งนี้นะครับ คืนนี้สนุกสนานกับเอ็ดดี้ตลาดแตกพร้อมกันแล้ว ขอเสียงแฟนคลับเอ็ดดี้หน่อยเร็ว